ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเรานะครับก็จะมาสุ่มตัวละครนะครับใน map Bathtub Tower Defense กันนะครับก็สำหรับงบที่ผมเตรียมมานะครับก็คือ 64,499 coin นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการลงคลิปเปิดตำนานไปนะ ก็ผมก็แอบไปฟาร์มมานะครับผมจนได้ 60,000 coin นี่แหละครับมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับก็ผมหวังว่า 60,000 coin ผมเนี่ยจะได้ตัวระดับ mythic หรือตัวระดับ 0.1% เนี่ยสักตัวหนึ่งตัว 2 ตัวนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ มาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะได้ตัวระดับ mythic มาสักตัวหรือเปล่านะ ในงบ 60,000 coin ของผมนะครับผม มา 60,000 coin นะครับ ประเดิมด้วย 10 รอบแรกนะ โอ้โห โอ้โห เห็นงี้ท้อเลยนะครับ รอบที่2 epic มาตัวหนึ่งนะ เริ่มมีตัว rare ออกมานะครับ โอเค โอเค ไม่เร็ว ไม่เร็ว ต่อไปเลยนะครับ Speakerman ไซส์ใหญ่นะครับผม epic มาอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ปึ๊บ โอ้อันนี้แย่กว่าเดิมนะครับ สุ่มไปเรื่อยนะLegendary มาตัวหนึ่งนะครับ Ninja Cameraman นะ โอเคนะครับ ตอนนี้หมดไป 8,000 coin ใช่ไหม แล้วก็ได้ Legendary มาตัวหนึ่งนะ สุ่มต่อนะครับหุย Cinema Man mythic หมดไปเท่าไหร่เนี่ย หมดไปแค่ 9,000 นะ ได้ mythic มาตัวหนึ่งเนี่ยครับ ไปไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะครับ โอเค ได้ Titan Cameraman Legendary ดวงเริ่มมานะครับ ตอนนี้ ผมเริ่มมีดวงว่ะ Legendary มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ Ninja Cameraman นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราหมดไปทั้งหมด 30,000 coin แล้วนะ เดี๋ยว map นี้มันปิด trade ไม่ได้เหรอผมอยากปิด trade มากเลย ผมรำคาญมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ มันเริ่มบ่อยแล้ว ผมว่าผมควรเข้าเซิร์ฟวีไม่ได้แบบนี้นะครับ trade request อ๋อ ปิดตรงนี้ โอเค โอเค my bad เลย my bad เลย ปิดเรียบร้อยนะครับ trade นะ รำคาญมากนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตขายตัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยไปสุ่มใหม่นะ ตอนนี้นะครับเราหมดไป 30,000 coin นะ แล้วก็ตัวที่เราได้เนี่ยได้ mythic มา1ตัวนะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือคุ้มค่าแล้วนะครับ แต่ก็แอบแอบหวังเหมือนกันนะ อยากให้ตัวออกมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มันไม่ซ้ำเนี่ยจะดีมากนะครับ ขออนุญาต sell นิดแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมขายตัวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมมาสุ่มต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้มีตีไป 40,000 coin นะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยว speedrun เลยนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมัน <laughs> ออกทีละ20ตัวเนี่ย เดี๋ยว สุ่ม ปึ๊บ โอเค เฮ้ย นี่หมดไปเยอะแล้วนะ ไม่คิดจะออกอะไรเลยเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว ได้ทีนี้ว่าแมนมาปุ๊บดวงไม่มาเลยนะครับ ดวงหายหมดแล้วเหรอ จบละ มือด้วนแล้วเนี่ยอย่างนี้ ไม่ใช่มือทองแล้วนะ โอ้โห ใช่เลยนะครับ แน่นอน คือดวงผมน่าจะหมดแล้วล่ะ นะ เผื่ออาจจะมีปาฏิหาริย์นะ ผมอาจจะได้มิติอีกตัวก็ได้นะ ตอนแบบตังใกล้หมดนะครับ เฮ้ย ถามจริง legend ลง legendary ไม่ออกหน่อยเหรอ อ่ะ ตอนนี้ coin ผมน่าจะหมดแล้วปะอ่ะ coin ผมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขายตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ select นะ select ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค epic เก็บไว้ดีกว่า ปึ๊บ ขายไป อ่ะ ตอนนี้ผมมี 10,000ใช่ปะน่าจะสุ่มได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ โอเค สุ่มเพิ่มนะครับผม Legendary มาอีกหนึ่งนะครับ อันนี้มีแล้วอะ ไอ้ Titan Speakerman นี่มาระดับอะไรอะทำไม Titan Speakerman นี่ไม่ออกเลย ไม่เห็นหน้าเลยนะ ออกไหมเห็นหน้าค่าตาหน่อย Titan Speakerman เนี่ย ไม่ออกเลยเหรอ กระจิตกระใจทำด้วยอะไร ขายตัวนะครับ ผมขายหมดแล้วกัน ยกเว้น Legendary เราไม่ขายนะครับ ได้ 4,000 นะ โอเคนะครับผม นี่ไง Titan Speakerman โอเค ได้ตัวไม่ซ้ำนะครับ ตัวนี้ อันนี้ตัวไม่ซ้ำนะ ผมยังไม่เคยได้นะ สุ่มมาตั้งเยอะเพิ่งออกนะครับ คนอื่นเขาออกกันหมดแล้ว มี Titan Speakerman เนี่ยเพิ่งมาออกนะ คาเมล่ามาอีกตัวหนึ่งนะ โอเค โอเค นะครับผม ปึ๊บ อ่ะ รอบสุดท้าย โอเค รอบสุดท้ายนะครับ โอเค ก็มา เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขายตัวก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ สำหรับตัวที่เราได้นะครับ ก็จะมีเป็น Titan Speakerman นะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Titan Cameraman นะครับผมเป็นตัวใหม่เช่นกันนะ แล้วก็ Ninja Cameraman นะครับผม อันนี้ก็ตัวใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับ Titan TV Man เนี่ย อันนี้คือผมมีแล้วนะ จริงๆเนี่ย มีน้องๆให้มานะครับ แล้วก็อันนี้เลยนะครับผม ไม่พูดไม่ได้นะ Mythic นะครับ Titan Cinema นะครับ ได้มาเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับผมผลสรุปผมรู้สึกยังไงนะสำหรับผมก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้ Mythic นะครับ ก็คือเป็นเป้าหมายของเรานั่นเองนะก็ผมก็โอเคนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นคลิปรีวิวเจ้า Titan Cinema นะครับ ก็ตั้งตารอดูกันไว้นะครับผม โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม บ๊ายบายครับ